สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ หลักสูตร นายทหารนิรภัยการบิน โรงเรียนการบินทหารบก และขอต้อนรับนายทหารนักเรียนหลักสูตร นายทหารนิรภัยการบินทุกท่านนะครับ วิชานี้ชื่อว่า การบริหารโครงการนิรภัยการบิน Safety Program Management ยี่สิบห้า ชั่วโมง หนึ่งจุดห้า หน่วยกิตนะครับ กับผมขอ แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมพันตรีอนุชาจันทร์ชมพู ประวัติ ย่อการศึกษาพอสังเขปนะครับ ปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูเทพสตรีลพบุรีนะครับ หลักสูตรส่งทางอากาศ หลักสูตรช่างอากาศยาน หลักสูตรศิษย์การบินทหารบกรุ่นที่ สามสิบห้า หลักสูตรเครื่องวัดประกอบการบิน หลักสูตรครูการบิน หลักสูตรนิรภัยการบิน รุ่นที่ สิบสี่ หลักสูตรการบินด้วยกล้องช่วยมองเห็นในเวลากลางคืน เอ็น วี จี กองบท ปัจจุบันอาจารย์ โรงเรียนการบินทหารบกครับ